โหคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าตลาดตรงนี้คึกครื้นมากๆนะฮะมีคนเข้ามาเวียนไปนะครับมาซื้อของกันตลอดเลยผมอยู่ที่ตลาดไทยนะฮะในโซนของตลาดข้าวและนี่ฮะอยู่ที่ร้านอยุธยาค้าข้าวเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีมนุษย์จอมพลังครับเขาขายข้าวด้วยลีลาที่ไม่เหมือนใครเออเจ๊ครับผมอยากได้ข้าวหอมมะลิสักสิบห้ากิโลไปเลี้ยงลูกน้องครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ตุ๊กจัดให้นะดีดีเออดีดีหยิบข้าวหอมมะลิสิบห้ากิโลมาถุงนึงมาให้
ครับผม ได้เลยครับ
มาวางเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับนี่ข้าวหอมมะลิสิบห้ากิโลนะฮะอุ้ยหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย
วางเลยค่ะวางเลย โอ้ โอ้ย หนูจ้าหนูจ้าที่นี่นี่มีบริการส่งลูกค้าหนูไม่ต้องไม่ต้องแบกค่ะ
ฮะ เอาไม่ต้องเลยฮะ
ไม่ต้องค่ะวางเลยดีดีส่งลูกค้าหน่อยครับเลยค่ะ
ครับผมทางด้านนู้นนะฮะเดี๋ยวไปด้วยกันครับ
อ่า ไปเลยค่ะเลยไปเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าไปเลยค่ะฮะฮะ
เจ๊อย่างนี้เลยเหรอ จอมพลังที่ว่าตอนแรกผมคิดว่าจะแขนใหญ่
ไม่ใช่ค่ะตัวน้อยๆน้ำหนัก
แบกขึ้นหลัง คาบอย่างนี้เลย
ใช่เลยค่ะ
เมื่อยหรือเปล่าเนี่ยไม่ไหวใช่ไหมครับ
ไป <laughs>
ไหว
คุณดีดี้หนุ่มแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านพนักงานร้านขายข้าวสารอยุธยาค้าข้าวที่อยู่ในตลาดไทยครับมีความสามารถพิเศษที่ใครเห็นเป็นต้องทึ่งนั่นก็เพราะว่าพี่ดีดี้แกเล่นใช้ทั้งปากทั้งฟันยกคาบกระสอบข้าวที่หนักเป็นสิบกิโลขึ้นมานี่แบบสบายๆครับแถมยังเดินคาบไปมานำไปส่งที่รถของลูกค้าได้อีกแต่กระสอบที่คุณน้าเห็นนี่น้ำหนักมันยังน้อยนะครับมันยังมีที่หนักกว่านี้แล้วพี่ดีดี้ก็ใช้ปากยกได้อย่างไม่น่าเชื่อ
สตาร์ทได้ยี่สิบกิโลค่ะ
คุณผู้ชมครับดูความหนักของมันนะครับยี่สิบกิโลนี่ผมไม่ได้
ดูคอเก่งไปหมดแล้ว <laughs> หนึ่งสองสาม
ออกแรงเล่นนะฮะ เส้นขึ้นคอนะฮะ เกาะเข้ามาจับขึ้นแล้วงับงับเสร็จยก
หมุน โอเค
อันนี้นี่ เขาสามารถยกอย่างนี้ทุกวัน
สามารถทำได้เรื่อยๆค่ะใครอยากให้โชว์อะไรก็ทำได้ไม่มีปัญหา
โอ้จริงเหรอฮะ น้ำหนักสามสิบกิโลเนี่ยนะฮะ โอ้ย โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
หนักถุงนี้สามสิบกิโลถ้าพร้อมแล้ว
ค่ะ
พิสูจน์ครับ
อ่ะหมุนหมุนลูกหมุนหมุนหมุน
โอ้ย
วนวนวน
โอ้โห
โอเค
อันนี้คือหนักที่สุดแล้วหรือยัง
ยังค่ะเอากระสอบใหญ่เลยสี่สิบห้ากิโลเลยเท่ากับเท่ากับเนี่ยเจ๊ตุ๊กคนหนึ่งอ่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ดีดี้นะฮะกำลังใช้ฟันยกข้าวสารหนักสี่สิบห้ากิโลครับ
เอาดีดีได้เลยเอา
พร้อมแล้วลุยครับ เอาแล้ว
หนึ่งสองสาม
ยกขึ้นไหมขึ้นแล้วโอ้ย
อึ๊บ เก่งมากครับเก่งมากครับ
สุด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 
วนวนลูกวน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 
อุ้ย อุ้ยไหวนะไหวนะดีดีไหวนะ โอ้โห คุณผู้ชม ไม่ธรรมดานะครับ สี่สิบห้ากิโลเนี่ยหนักเข้าคนคนหนึ่งนะครับอ่ะดีดีหันข้างหน่อยหันข้างหน่อยหันข้างดูนะครับคอไม่มีสั่นนะครับไม่มีกล้ามเนื้อกระตุกอะไรเลยนะฮะแปลว่านี่ ไม่ใช่น้ำหนัก ที่หนักที่สุดของเขาด้วยซ้ำแต่ผมขอเท่านี้ก็พอเพราะผมรู้สึกว่าแค่นี้ก็หนักมากและอันตรายแล้วนะครับ
ร้านอยุธยาค้าข้าวครับจะขายดีคึกคักตั้งแต่เปิดร้านลูกค้านี่จะมากันไม่หยุดคนงานก็มีหลายคนรวมทั้งดีดี้ครับก็ต้องเร่งรีบเพื่อส่งข้าวให้ลูกค้าบางทีครับใช้แขนยกอย่างเดียวไม่พอครับเลยต้องใช้ปากช่วยครับแหม ซึ่งก็ทำได้แบบไม่ต้องฝึกนะครับจนกลายเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวที่พี่ดีดี้นี่มีคนเดียวเท่านั้นครับในตลาดไทยที่ทำได้ซึ่งน้ำหนักสูงสุดที่ใช้ปากยกก็คือกระสอบข้าวสารหนักห้าสิบกิโลซึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ฟันของเขาแข็งแรงขนาดนี้นะครับเราฟังแล้วก็แทบไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาจากสิ่งนี้
อายุเริ่มเยอะ
ใช่ค่ะ
อยากจะมี
ฟันที่แข็งที่แข็งแรง
ฟันและกรามที่แข็งแรงขนาดนี้ทำยังไงอะ
หนูกินข้าวเสร็จแล้วก็กินหมากครับเคี้ยวหมากครับ
กินข้าวเสร็จแล้วกินหมาก
กินหมาก
ครับผม
เคี้ยวหมาก
เคี้ยวหมากนะฮะ
หมากมันจะมีปูนใช่ไหมเขาคนพม่าเขาบอกเวลากินอาหารเสร็จให้กินหมากเพื่อรักษาฟันและรักษากลิ่นปากทำให้ฟันเขาแข็งแรงเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับ ด้วยการที่เคี้ยวทุกวันก็เหมือนการบริหารกรามและกล้ามเนื้อส่วนด้านนี้ด้วย
เคี้ยวทุกวันหลังจากกินข้าวใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
แต่ดีดี้ไม่ใช่มีดีแค่ปากและฟันที่ทรงพลังครับแต่พละกำลังของแขนนี่ก็สามารถแบกข้าวสารพร้อมๆกันเลยทีเดียวสิบกระสอบน้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมภายในครั้งเดียวก็ทำได้ครับและยังสามารถใช้แขนข้างเดียวยกกระสอบข้าวสารหนักๆได้อีกโอ้โหเรียกว่า เจ๊ตุ้ยเจ้าของร้านเขาเลี้ยงลูกน้องด้วยอะไรครับเนี่ยทำไมถึงได้แข็งแรงจอมพลังขนาดนี้
เมื่อกี้เนี่ยเขาใช้ฟันยกข้าวสารประมาณสี่สิบห้ากิโลนะครับจะเปลี่ยนนะครับมาใช้ฟันเนี่ย
ลากรถ
ลากรถทั้งคันเลย แล้วเป็นรถกระบะด้วยนะฮะน้ำหนักไม่ธรรมดา
อันนี้คืออะไร
ไทยทึ่งครับ
ไทยทึ่งแล้วถ้าไม่ทึ่งไม่มาที่นี่นะคะ
ไอ้ยะ
ต้องจัดไป
อะไรนะครับเจ๊ตุ๊กครับโอ้โหนี่ฟังไม่ผิดใช่ไหมครับหรือว่าเจ๊ตุ๊กพูดไม่ผิดใช่ไหมเนี่ยที่บอกว่าดีดี้จะมีฟันที่ทรงพลังถึงขนาดสามารถลากรถทั้งคันแล้วจะไม่ให้หลุดหมดปากนะครับฟันเนี่ยแหมอ่ะเราไปชมความสามารถสุดทึ่งของคุณดีดี้มนุษย์จอมพลังแห่งตลาดไทยที่จะใช้ฟันลากรถกระบะทั้งคันคันนี้แหละครับ
พร้อมครับพี่ดี้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมพร้อมนะฮะมาดูนะครับมนุษย์ฟันเหล็กของเราใช้ฟันลากรถเริ่มครับช่วยส่งกำลังใจ
เอ๊ะมา
ไปอึ๊บ
มา
โอ้โหย
มาเร็ว โอ้
คุณผู้ชมล้อหมุนแล้วครับ
อ่ะ เราหมุนแล้วครับหมุนแล้วครับ
ล้อหมุนแล้วนะฮะตอนนี้
หมุนแล้ว
อันนี้ลากเร็วกว่าเราเข็นในห้างเลยนะครับผม
<laughs> ที่คิด
ยามในห้างบางคนต้องอายนะฮะ
ต้องอายค่ะต้องอายค่ะ
ดูความเร็วสโตกการก้าวขาของผมนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่ช้าๆนะฮะ อันนี้ลากมาจากตรงนู้นเนี่ยมองแล้วประมาณเกือบสิบเมตรแล้วอ่ะพอแล้วครับพี่ดีครับพอแล้วครับ
ห้าสิบสิบห้าเมตรค่ะ
พอแล้วฮะ โอเค
อ่าเบรกรถ
อ่าต้องหยุดหยุดหยุดนี่ขนาดหยุดต้องหยุดสามคนนะฮะ
อ่า เป็นไงเป็นไง
โอ้โห
บอกแล้วว่าไม่ทึ่งไม่มาไม่ทึ่งไม่จัด
เจ๊ อันนี้ยอมรับจริงๆเมื่อกี้ผมตื่นเต้นตั้งแต่ตอนนี้ยกข้าวสารแล้ว
ยอมรับไหม พอเจอใช้โอ้
แต่นี่คือลากรถทั้งคันนะคุณผู้ชมครับ
โห ใช่
นี่ถ้าทางนี้ยาวไปอีกแกก็ลากไปได้อีกครับเพราะว่ารถเริ่มเคลื่อนแล้วครับดีดี้บอกว่ามันจะยิ่งเบาครับแหมผมว่ามันก็เบาสำหรับพี่คนเดียวแล้วครับเนี่ยแหมคนอื่นเขาแค่ใช้มือเข็นนี่ยังหนักเลยครับเออ แต่เรื่องราวของมนุษย์จอมพลังที่ร้านอยุธยาค้าข้าวครับเจตู้บอกว่ายังมีอีกคนครับนั่นก็คือพี่ปืนซึ่งสามารถปีนป่ายพร้อมยกกระสอบข้าวสารขึ้นเรียงเป็นแถวที่สูงสูงโดยไม่ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงครับแถมทำได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวอย่างกับสไปเดอร์แมนเลยนะครับแม่ความสามารถน่าทึ่งขนาดไหนไปชมพร้อมๆกับคุณณเลยครับ
อ่าน้องปืน
น้องปืนนะครับสวัสดีครับคุณปืนนะฮะสไปเดอร์แมนของเรา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องปืน ปืน ใช่ค่ะ
นะฮะความสามารถวันนี้ก็คือจะโชว์การไต่ขึ้น
ใช่ ไต่ขึ้นข้าว
กับข้าว
สูงประมาณสามสิบชั้นนะคะ
สามสิบชั้น
สามสิบชั้นไม่ใช่ชั้นน้อยๆอันนี้คือสิบห้ากิโลชั้นน้อยแต่น้องปืนจะใช้ชั้นใหญ่อย่างนี้เลยตัวลูกใหญ่เลยสามสิบลูก
ครับ โอ้ สามสิบชั้นตีง่ายๆจากเท่าที่มองด้วยสายตา
อ่าน่าจะตึกประมาณสองสามชั้นประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหสูงนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมเห็นจุดที่คุณปืนเขาจะปีนขึ้นไปแล้วนะครับด้วยความเชี่ยวชาญและความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของเขาเดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ดูแค่ปีนขึ้นไปยังยากแต่จะต้องมีข้าวสารอยู่บนบ่าด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นี่นะฮะ
อ่าดูนะคะ
ไม่มีสลิงนะครับไม่มีการใช้เครื่องมือใดทั้งสิ้นนะฮะ
อ้าว จ้ะใช้มือใช้เท้าเปล่าๆนะคะ
ตัวเปล่านะครับ
อ่าดูนะคะลูก
ดูนะครับโอ้โห
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
โอ้โห
โอเคเก่งมากครับ
ช้าๆได้นะครับโอ้โหสูงมากนะคุณผู้ชมครับ
สูงมากค่ะค่อยๆไปลูก
สูงเท่านกครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ขึ้นไปเลยหลังคาแล้วนะฮะ
เลยหลังคาแล้วลูก
โอ้
เอาเปิดเอาเปิดลงมา
ยสูงมาก
ดูตอนลงนะคะดูตอนลงด้วย
ครับ
ค่อยๆลงลูกค่อยๆลงครับลงเก่งมากครับ
โอ้ เร็วมากนะฮะตอนนี้คือคุณผู้ชมครับดูนะครับว่า
ค่ะค่ะ
มีข้าวสารอยู่บน
ไป
บนบ่าด้วยนะฮะข้าวสารไม่ใช่อันเล็กๆนะครับ
ค่ะ
สามสิบ
สามสิบกิโลสี่สี่สิบห้าก็ได้ค่ะ
สามสิบกิโลที่ถ่วงน้ำหนักเอาไว้ เดี๋ยวขออีกรอบนะครับคุณปืนครับ
ได้ครับ
ผมขอแบบตัวเปล่า
ได้
คราวนี้ขอแบบเร็ว
อ่ะ
เอาละครับพร้อมครับไปครับ
เอาเลยไปปุ๊บเลยทีละสามทีละสี่เลย
อ๋อพอ พอขึ้นแบบเร็วนะฮะเขาจะขึ้นแบบทีละสองขาได้เลย
เร็วมันจะ คือคือทีละสามสี่ได้เลยค่ะ
นะฮะ
โอเค
เร็วมากนะครับ
อ่าลงลูก
กดไลค์
อ่าแกเลยเก่งมากครับเก่งมาก
เย้ โอ้ยระวัง
เอาลงแล้วลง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 มา
เสียว
ความสามารถของมนุษย์จอมพลังทั้งสองท่านนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพี่ดีดี้ที่ใช้ฟันยกกระสอบข้าวหรือจะพี่ปืนที่ปีนป่ายแนวกระสอบข้าวสารที่เรียงรายสูงราวกับตึกสามชั้นได้อย่างกับสไปเดอร์แมนครับก็ล้วนเป็นความสามารถที่มาจากพรแสวงครับขยันทำมาหากินจนเชี่ยวชาญในอาชีพที่ทำที่สำคัญก็คือมีนายจ้างที่ดีอย่างเจ๊ตุ๊กครับที่เลี้ยงดูลูกน้องดังญาติมิตรทำให้ลูกน้องรักและทำงานแบบเต็มที่ไม่มีเหน็ดเหนื่อยผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีของบรรดาร้านค้าครับถ้ามีการดูแลและก็รักลูกน้องแบบนี้ครับยังไงยังไงการบริการของร้านก็น่าจะสะดวกว่องไว เยี่ยมจริงๆครับที่ร้านอยุธยาค้าข้าวก็ใช่ว่าจะว้าวแค่เรื่องพนักงานนะครับแต่ข้าวทุกชนิดของร้านก็มีคุณภาพราคาถูกฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
วันนี้นะฮะต้องขอบคุณเจ๊ตุ๊กมากๆเลยนะครับจาก
ขอบคุณมากค่ะวิธีบัดดีเลย
อยุธยาค้าข้าวนะฮะนอกจากมีสินค้าดีๆข้าวหลากหลายพันเนี่ยยังมีโชว์และบริการพิเศษกับลูกค้าด้วยนะครับ
ยินดีค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ดีๆด้วยวันนี้หูยเห็นแล้ว ใช้พลังเยอะจริงๆต้องบอกว่าเป็นจอมพลังแห่งตลาดไทยแห่งนี้นะครับและที่สำคัญวันนี้ขอบคุณตลาดไทยด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่เรามาถ่ายทำกันและนี่นะฮะคือมนุษย์จอมพลังใช้ฟันยกข้าวสาร
ได้
เย้